สวัสดีครับเพื่อนๆกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับ Channel Daddy Cooking ครับวันนี้ Daddy จะมาชวนเพื่อนๆทำเมนูบะหมี่หมูย่างครับเป็นเมนูบะหมี่ที่อร่อยมากๆอีกเมนูหนึ่งเลยนะครับจะทำทานเองก็ง่ายจะทำขายก็รวยแน่นอนครับเพราะว่าสูตรนี้อร่อยแบบไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยครับใครที่กำลังมองหาอาชีพเสริมอยู่ก็สามารถนำไปทำเป็นอาหารกล่อง Delivery ได้เลยนะครับมีเพียงแค่เมนูเดียวก็สามารถขายได้เลยครับถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาดูส่วนผสมที่เราใช้ในวันนี้ครับอย่างแรกจะเป็นเนื้อหมูครึ่งกิโลกรัม daddy เลือกใช้เป็นส่วนหัวไหล่นะครับเพราะว่ามีมันแทรกกำลังดีเลยครับต่อไปเป็นส่วนผสมของเครื่องหมักหมูนะครับเราใช้ซอสหอยนางรม2ช้อนโต๊ะซีอิ๊วดำ1ช้อนโต๊ะผงปรุงรสครึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลา1ช้อนโต๊ะน้ำตาลทราย1ช้อนโต๊ะซีอิ๊วขาว4ช้อนโต๊ะน้ำตาลปี๊บ3ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงพะโล้1ซองหรือประมาณครึ่งช้อนโต๊ะครับ ต่อไปเป็นผักกวางตุ้งที่เราใช้ทานคู่กับบะหมี่นะครับเราก็เด็ดเอาแต่ยอดอ่อนๆครับ ต่อไปเป็นกระเทียมสับหยาบๆนะครับสำหรับทำกระเทียมเจียวประมาณ1ถ้วยครับแล้วก็ต้นหอมซอยเพื่อเพิ่มความหอมครับสุดท้ายเป็นเส้นบะหมี่นะครับอันนี้ daddy ซื้อมาจากแมคโครนะครับเพื่อนๆก็เลือกได้ตามความชอบเลยครับข้อมูลส่วนผสมทั้งหมดนี้ daddy ฝากไว้เพื่อนๆใต้คลิปแล้วนะครับ เรามาเริ่มทำกันเลยนะครับขั้นแรกเราก็นำเนื้อหมูส่วนหัวไหล่เนี่ยไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับจากนั้น daddy จะหั่นให้เป็นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเวลาเราซอยเป็นแผ่นจะได้สวยงามครับเสร็จแล้วเราใช้ส้อมหรือมีดปลายแหลมเนี่ยจิ้มให้ทั่วเลยนะครับเวลาเราหมักหมูเนี่ยน้ำซอสจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูได้ดีขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเรามาทำน้ำซอสกันนะครับอย่างแรกเราก็ใส่น้ำตาลปี๊บลงในหม้อครับตามด้วยซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส น้ำปลา น้ำตาลทราย แล้วก็ซีอิ๊วดำเพิ่มสีสันแล้วก็เพิ่มความหอมครับ วันนี้เราจะไม่ใส่สีผสมอาหารเลยนะครับสีที่ได้ก็จะมาจากสีของซอสกับซีอิ๊วครับ สุดท้ายเราก็จะใส่ผงพะโล้ลงไปครับ จากนั้นเราก็ขยำคนส่วนผสมทุกอย่างให้ละลายเข้ากันครับ พอส่วนผสมละลายเข้ากันดีแล้วเราก็นำเนื้อหมูลงมาขยำกับน้ำซอสได้เลยครับ daddy จะขยำคลุกเคล้าให้เนื้อหมูเนี่ยมันดูดซึมน้ำซอสให้ทั่วเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะไปหมักทิ้งไว้ในตู้เย็นประมาณครึ่งชั่วโมงครับ นี่นะครับการที่เราใช้ส้อมหรือมีดปลายแหลมจิ้มให้ทั่วนะครับตัวน้ำซอสมันก็จะซึมเข้าไปในเนื้อหมูได้ดีขึ้นครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำกระเทียมเจียวกันนะครับ daddy ใส่น้ำมันลงในกระทะให้เยอะสักนิดนึงนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเรานำน้ำมันกระเทียมเจียวเนี่ยไปคลุกกับเส้นบะหมี่ด้วยนะครับ เราใส่กระเทียมลงไปตอนที่น้ำมันยังไม่ร้อนได้เลยนะครับตัวกระเทียมจะได้สุกเสมอกันครับ เราใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเจียวไปเรื่อยๆจนกระเทียมเริ่มเหลืองแบบนี้เลยครับเราไม่ต้องรอให้กระเทียมกรอบมากนะครับพอเริ่มเหลืองแบบนี้เราก็ตักใส่ถ้วยทั้งกระเทียมทั้งน้ำมันได้เลยครับเพราะว่าความร้อนในน้ำมันยังมีอยู่ถ้าเราเจียวกรอบเกินไปตัวกระเทียมอาจจะขมได้ครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาย่างหมูกันนะครับวันนี้เราจะย่างในหม้ออบลมร้อนนะครับเราจะนำจานกระเบื้องมารองเอาน้ำที่เราอบหมูไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะมาเคี่ยวทำน้ำซอสครับ ตัวน้ำกับน้ำมันที่หยดจากการอบหมูนะครับอันนี้เป็นทีเด็ดเลยนะครับเราจะมาเคี่ยวทำน้ำซอสได้อร่อยมากๆเลยครับ รอบแรกเราจะอบที่อุณหภูมิ 250 องศาใช้เวลาอบประมาณ 15 นาทีครับ พอครบ 15 นาทีเราก็จะมากลับด้านครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามีน้ำที่มันหยดลงไปในจานที่เรารองไว้ด้วยนะครับ พอกลับด้านแล้วเราก็จะย่างรอบที่ 2 ใช้เวลา 10 นาทีครับ อุณหภูมิ 250 องศาเท่าเดิมเลยนะครับ พอครบ 10 นาทีหมูย่างของเราก็สุกเรียบร้อยครับ สีสวยน่าทานมากๆเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็จะนำน้ำที่ได้จากการย่างหมูเนี่ยมารวมกับน้ำที่เราหมักหมูเมื่อสักครู่นี้นะครับ จากนั้นเราก็จะมาเคี่ยวทำเป็นน้ำซอสครับ daddy ใช้กระทะที่เราเจียวกระเทียมเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปเล็กน้อยเพื่อความหอมนะครับ จากนั้นเราก็ใช้ไฟกลางๆนะครับแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆจนน้ำซอสเนี่ยมันเดือดแล้วก็ข้นเหนียวขึ้นครับ นี่นะครับพอน้ำซอสเดือดแล้วเราเคี่ยวต่ออีกสักครู่หนึ่งนะครับพอข้นหนืดประมาณนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับตัวน้ำซอสเนี่ยจะออกรสชาติหวานเค็มแล้วก็มีความหอมพะโล้ด้วยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ตั้งน้ำให้เดือดแล้วก็นำผักกวางตุ้งลงไปลวกให้สุกเลยครับ เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะลวกบะหมี่ต่อนะครับตัวบะหมี่เนี่ยเราก็จะนำมาคลี่ออกจากก้อนก่อนนะครับจากนั้นเราก็นวดสักเล็กน้อยให้บะหมี่เนี่ยมันคลายเส้นแล้วก็นุ่มขึ้นด้วยครับ นี่นะครับเราคลี่ออกจากก้อนแล้วก็นวดสักเล็กน้อยนะครับบะหมี่จะได้เหนียวนุ่มขึ้นครับ จากนั้นเราลงไปล้างน้ำแป้งออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราก็สะเด็ดน้ำแล้วก็ไปใส่น้ำลวกได้เลยครับ เราลวกแบบบ้านๆนะครับไม่ต้องใช้หม้อลวกก๋วยเตี๋ยวให้ยุ่งยากนะครับ ใครไม่มีอุปกรณ์ก็สามารถใช้อุปกรณ์ที่บ้านเนี่ยลวกก๋วยเตี๋ยวได้เลยนะครับ เราใช้เวลาลวกแค่แป๊บเดียวนะครับลองสังเกตว่าเส้นหมี่เนี่ยมันจะใสขึ้นแบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้ครับ เราก็ใช้ตะกร้อเนี่ยตักขึ้นเราก็สะเด็ดน้ำนะครับจากนั้นเราก็นำไปน็อกน้ำเย็นครับตัวเส้นบะหมี่เนี่ยจะได้ไม่สุกต่อจะได้ไม่เละแล้วก็ไม่ติดกันด้วยครับ พอเราใส่น้ำเย็นเราก็คนให้เส้นหมี่เนี่ยคลายความร้อนนะครับจากนั้นเราก็ตักขึ้นสะเด็ดน้ำให้แห้งเลยครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปใส่ภาชนะพักทิ้งไว้ก่อนครับถ้าเราไม่ต้องการให้เส้นมันติดกันนะครับเราก็จะใส่น้ำมันกระเทียมเจียวลงไปครับแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับเท่านี้เส้นหมี่ก็จะไม่ติดกันแล้วก็มีความหอมของน้ำมันกระเทียมเจียวด้วยครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จัดใส่ชามเสิร์ฟได้เลยครับ อย่างแรกเราก็ตักเส้นหมี่ใส่ลงในชามนะครับ แล้ว daddy จะราดน้ำซอสลงไปที่เส้นหมี่สักเล็กน้อยก่อนนะครับตัวเส้นหมี่เนี่ยมันจะได้ดูดน้ำซอสเข้าไปครับ จากนั้นเราก็ใส่ผักกวางตุ้งลวกลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยพระเอกของเราก็คือหมูย่างครับ หมูย่างเราก็จะสไลด์เป็นแผ่นบางๆแบบนี้ครับ หมูเนี่ยเนื้อนุ่มมากเลยนะครับแล้วก็มีมันแทรกเล็กน้อยแบบนี้กำลังดีเลยครับ ถ้าใครชอบมันเยอะๆหน่อยก็อาจจะใช้เป็นส่วนสันคอก็ได้นะครับ หรือถ้าใครชอบแบบมันน้อยๆก็ใช้เป็นสันนอกได้ครับ แต่ daddy เลือกใช้เป็นหัวไหล่เพราะว่าราคาไม่แพงแล้วก็มีมันกำลังดีเลยครับ พอสไลด์เสร็จแล้วเราก็นำไปโปะบนจานที่มีบะหมี่เลยครับ แล้วก็ราดด้วยน้ำซอสซ้ำไปอีกรอบหนึ่งครับ โรยกระเทียมเจียวลงไปอีกเล็กน้อยแล้วก็ต้นหอมซอยครับ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูบะหมี่หมูย่างครับ วันนี้เรานำมาบอกกันแบบละเอียดทุกขั้นตอนเลยนะครับถ้าใครดูจนจบคลิปนี้สามารถนำไปทำเป็นอาชีพเสริมได้เลยครับหรือทำทานกันเองในครอบครัวก็ทำไม่ยากนะครับเด็กๆลูกๆก็สามารถทานได้ถ้าผู้ใหญ่คนไหนชอบทานเผ็ดเราก็เพิ่มพริกป่นเข้าไปเท่านี้ก็เรียบร้อยครับ เพื่อนๆก็ลองนำไปทำทานทำขายกันดูนะครับถ้าชอบคลิปนี้ daddy ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับหรือถ้าเพื่อนๆอยากมีส่วนในการสนับสนุนช่องเรานะครับเพื่อนๆสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณใต้คลิปด้านล่างนี้ได้เลยครับรายได้ที่เพื่อนๆสนับสนุนเข้ามานะครับเราก็จะนำไปซื้อวัตถุดิบอุปกรณ์ในการทำคลิปต่อๆไปครับสำหรับวันนี้ daddy ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ